สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ของวันที่8นะครับ8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ1 ทุ่มเนี่ยอาจารย์ถึงเชียงรายแล้วนะ การเดินทางตั้งแต่เช้า ตี 4 ตี 5นี่แหละ เช้าวันเสาร์ตี 4 ตี 5ก็จะไปถึงเชียงรายตอนนี้คิดว่าถึงแล้วล่ะ1 ทุ่มถึงตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วล่ะประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขแทนคำขอบคุณทุกท่านไว้ตรงนี้เลยนะครับ8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับฮานอย VIP นะ890นะครับเน้นที่8กับ9ลอง0นะครับ1 2 3 4คู่ของเขานะ81 82 83 84 80นะครับ91 92 93 94 90นะครับไปกลับด้วยนะครับประมาณนี้นะครับจดเอาครับตามนี้เลยนะครับ วันอาทิตย์คงจะไม่มีนะฮานอยนะอาจารย์คงไม่ได้ทำแน่ๆคิดว่าคงไปเที่ยวทั้งวันแล้วกว่าจะกลับมา ก็คงจะ ค่ำอะไรเงี้ยคงไม่มีเวลาทำเนาะ วันอาทิตย์จะไม่มีอะไรเลยนะ จะมีแต่คลิปไปเที่ยวไปอะไรมาฝากเท่านั้นแหละถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คงจะเหนื่อยละประมาณนี้ไปเที่ยวทั้งวันเดินทางทั้งวันไปนู่นไปนี่รอบเชียงรายให้หมดเลยประมาณนี้นะครับ ก็อาจารย์ก็เที่ยวประมาณสัก 80% แล้วล่ะของเชียงรายนะโดยอีก 20% ก็คงจะครบละประมาณนี้นะครับ เที่ยวทุกที่แล้วไปหลายเที่ยวแล้วหลายรอบแล้วเที่ยวนี้ไปเที่ยวพิเศษหน่อยประมาณนี้ไปรับขวัญหลานตัวเล็กๆเพิ่งคลอดอ่ะได้เดือน2 เดือนเองมั้ง ประมาณนี้แหละครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะอะไรมาฝากนะขอเอาสวยๆงามๆมาฝากกันแล้วกันเนาะครับ พบกันใหม่แล้วเราวันอังคาร วันพุธนี่แหละนะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีก็แล้วกันนะครับเฮงๆๆๆนะครับมาครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ โชคดีครับสุขภาพแข็งแรง ครับครับครับสวัสดีครับ